ซื้อโมเดลมือหนึ่งหรือมือสองแบบไหนดีกว่ากัน คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็น topic ที่เพิ่งพูดไปเนาะคือเรื่องของการซื้อโมเดลมือหนึ่งกับการซื้อโมเดลมือสองแบบไหนดีกว่ากัน เราควรจะซื้อแบบไหนนะครับคลิปนี้ก็มีความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วย ฉะนั้นอาจจะมีจุดที่คนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะ เรื่องแรกคือเรื่องที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายที่สุดก็คือเรื่องของราคา ราคาสินค้ามือหนึ่งแน่นอนส่วนใหญ่ 90% เลยก็ต้องราคาสูงกว่าสินค้ามือสองเนาะ ฉะนั้นตรงเนี้ยข้อได้เปรียบของสินค้ามือสองอ่ะก็คือเรื่องของราคาที่ถูกกว่า ฉะนั้นคนที่มีงบที่น้อยกว่าหรืออยากจะประหยัดอีกสักนิดนึง100-200 บาทอย่างเงี้ยสินค้ามือสองก็อาจจะช่วยได้เผลอๆถ้าเป็นงานเรซินอย่างเงี้ยก็อาจจะประหยัดไป 4-5 หลักได้เลยนะ ส่วนงานกล่องก็เป็นเคส by เคสเนาะน่าจะประมาณ100จนไปถึง 1,000 เรื่องราคาสินค้ามือสองได้เปรียบแน่นอน ต่อมาเรื่องที่2คือเรื่องของคุณภาพนะครับ พูดว่าคุณภาพก็อาจจะดูกว้างไปนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องของตำหนิของตัวโมเดล พูดถึงประเด็นนี้สินค้ามือสองก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่มีตำหนิมากกว่าสินค้ามือหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโมเดลหรือว่าเป็นสินค้าอื่นๆอย่างเงี้ยสินค้ามือสองยังไงก็ต้องมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ พอพูดถึงสินค้ามือสองก็ต้องมีคำว่าสภาพนางฟ้า สภาพนางฟ้าถ้าเป็นสินค้าอื่นๆอ่ะบางทีผมจะไม่ค่อยเชื่อนะ ผมรู้สึกว่าสินค้าที่มันใช้งานแล้วอ่ะยังไงมันก็แบบสภาพมันก็ต้องมีการเสื่อมโทรมตามการใช้งาน แต่ว่าถ้าโมเดลอ่ะสภาพนางฟ้าอาจจะมีอยู่จริง เพราะว่าโมเดลส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าคนสะสมไม่ใช่เด็กที่แบบว่าอยู่ในวัยกำลังสร้างจินตนาการนะครับ ส่วนใหญ่จะเอาโมเดลมาต่อสู้กันเนาะชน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 ตรงเนี้ยมันจะมีตำหนิบ้างแหละ แต่ถ้าเป็นพวกผู้ใหญ่หรือว่าคนที่รักโมเดลมากๆอย่างเงี้ยเขาจะตั้งโชว์เฉยๆแล้วก็ไม่ค่อยทำอะไร อย่างมากที่สุดก็คือเอาออกมาทำความสะอาด เอามาล้าง เอามาปัด ส่วนสินค้ามือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มีตำหนิมีไหม มันมี เพราะว่าต่อให้เป็นสินค้ามือหนึ่งอ่ะ มันก็สามารถมีตำหนิจากโรงงานได้นะครับ ประเด็นเนี้ยก็อาจจะค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งสูสีกันนะสำหรับเรื่องคุณภาพหรือว่าตำหนิของตัวโมเดล ประเด็นที่3คือประเด็นเรื่องของงานแท้หรืองานเกรดนะครับ ถ้าประเด็นเนี้ยถ้าจะให้พูดว่าสินค้าไหนสามารถตรวจสอบได้ง่ายกว่ากัน ผมว่าจะเป็นสินค้ามือสองนะ เพราะว่าเราจะเห็นตัวโมเดลจริงๆในเรื่องของงานดีไซน์ งาน detail การลงสีอย่างเงี้ย คือมันเห็นจากตัวโมเดลเลย แต่อย่างมือหนึ่งอ่ะ ถ้าสมมติว่าเป็นงานก๊อปที่ทำกล่องออกมาเหมือนกับงานแท้ ตรงเนี้ยบางทีเราก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะ พูดอย่างนี้คนก็อาจจะมีความเห็นว่าเอ้าถ้างั้นก็สินค้ามือสองดีกว่าสิเพราะว่าสินค้ามือหนึ่งมันบางทีกล่องเหมือนกันแกะออกมาแล้วกลายเป็นงานก๊อปอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มส่วนมือสองอ่ะเราเห็นมันแล้วนี่ว่าเป็นของแท้ฉะนั้นมือสองดีกว่าแน่นอนจริงๆการทำสินค้าเลียนแบบเหมือนยันกล่องอย่างเงี้ยคือมันมีกฎหมายด้านลิขสิทธิ์ของแต่ละประเทศอยู่แล้วซึ่งแต่ละประเทศอ่ะผมเชื่อว่าถ้าทำเหมือนขนาดยันกล่องอ่ะ 90% เลยอ่ะคือยังไงก็ต้องเข้าข่ายผิดกฎหมายแน่นอนนะครับฉะนั้นบางทีมันก็ไม่คุ้มต่อการเลียนแบบเหมือนยันกล่อง อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่คุณภาพงานก๊อปส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบละเอียดยิบเหมือนงานแท้ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้บางทีเขาทำได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะโดนฟ้องร้องหรือผิดกฎหมายได้ ฉะนั้นประเด็นเนี้ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอ่ะค่อนข้างที่จะรอดเนาะสำหรับการโดนย้อมแมวงานแท้หรืองานเกรดงานก๊อปที่ไม่รอดจริงๆที่ผมเจอก็คือการที่ผมติดต่อซื้อกับพ่อค้าโดยตรงเนาะบอกว่าเป็นงานแท้ให้ดูรูปเสร็จสรรพเฮ้ยงานแท้แน่นอนพอซื้อมาก็คือส่งอีกตัวมาเป็นงานก๊อปอันนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองอ่ะมันคือความมิจฉาชีพของผู้ขายนะครับ ต่อมาเป็นหัวข้อสุดท้ายซึ่งเป็นหัวข้อที่ด้วยยุคปัจจุบันน่ะต้องมาพูดถึงกันก็คือการเสียหายจากการขนส่งนะครับ แล้วแบบไหนดีกว่าผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องนี้สินค้ามือหนึ่งได้เปรียบกว่าแน่นอนคนที่สะสมงานกล่องงาน PVC หรือว่างานเรซินก็ตามก็จะรู้ว่าภายในกล่องอ่ะมันจะมีการบรรจุผลิตภัณฑ์กันกระแทกภายในกล่องของมันด้วยไม่ใช่แค่นอกกล่องเนาะแต่พอพูดถึงสินค้ามือสองอ่ะมันก็ต้องมีการแกะออกมาเนาะฉะนั้นพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็อาจจะหายไประหว่างการแกะหรือว่าเอาไปทิ้งแล้วนักสะสมบางคนส่วนใหญ่แล้วเวลาแกะออกมาคือเก็บกล่องนะแต่ไม่ได้เก็บพวกกระดาษน้ำตาลหรือซองที่เอาไว้บรรจุตัวโมเดลอ่ะถ้าเราเอาโมเดลใส่กล่องเปล่าๆที่ไม่มีผลิตภัณฑ์กันกระแทกอ่ะแล้วขนส่งอันเนี้ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสียหายมากขึ้นเรื่องนี้ผมมองว่าสินค้ามือหนึ่งอ่ะได้เปรียบกว่าแน่นอนนะครับสำหรับประเด็นของการเสียหายจากการขนส่ง โอเคก็ครบทุกข้อและเกี่ยวกับประเด็นของการเลือกซื้อสินค้ามือหนึ่งหรือมือสองแบบไหนดีกว่ากันนะครับถ้าถามว่ามือหนึ่งมือสองอ่ะจะสามารถซื้อที่ไหนเนาะอย่างมือหนึ่งก็สามารถซื้อที่ Official Store ได้หรือว่าเพจร้านค้าต่างๆตามโซเชียลนี่แหละแอปส้มแอปน้ำเงินบางคอมเมนต์เคยให้ผมแนะนำร้านตามโซเชียลนะครับว่าร้านไหนอ่ะเป็นร้านที่ผมจะแนะนำต้องพูดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างพ่อค้าบางคนที่ผมเคยซื้อขายอย่างเงี้ยอยู่มาวันหนึ่งเขาเคยโกงผมก็มีเหมือนกันตรงเนี้ยผมก็เลยอยาก save ตัวเองไว้ก่อนเนาะไม่ใช่ว่าผมไปแนะนำพ่อค้าคนเนี้ยให้คนดูฟังและคราวนี้คนดูก็โดนฉ้อโกงไปมันก็กลายเป็นว่าเป็นเพราะผมส่วนหนึ่งที่เป็นคนแนะนำให้ไปซื้อกับ คนคนนี้ ถ้าอยากจะ safe ที่สุดแน่นอนร้านค้า Official หรือว่าไปซื้อที่สะพานเหล็กเลยเงี้ยการันตีว่าเราได้รับสินค้าแน่นอน 100% อ่ะผมมองว่าเสียเงินอีกสักนิดนึงอ่ะมันคุ้มค่ากว่าแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องเสียงของผมอะไรเงี้ยบางคนอาจจะสังเกตว่ามันอาจจะฟังยากนิดนึงสำหรับช่วงหลังๆที่ผ่านมาหรือนะคลิปเนี้ยคือช่วงนี้ผมเป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นหวัดค่อนข้างที่จะบ่อยมากฉะนั้นเสียงก็จะอู้อี้นิดๆหน่อยๆหรืออู้อี้มากอันนี้ก็อยู่ที่คนดูพิจารณาด้วยก็ขออภัยเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามมาดูกันว่าเราจะมารีวิวหรือว่ามาพูดคุยอะไรกันให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ